ก็คือส่งไปเช็คว่าแท้หรือปลอม พูดง่ายๆ แล้วก็ส่งเพื่อเข้าไป clean อะแล้วเขาชาร์จแบบ double อะแล้วผลที่ออกมามันเหี้ยมาก เรารู้สึกว่าสปากระเป๋าที่เมืองไทยเก่งกว่าสปากระเป๋าของ Hermes สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนลีสนแต่ใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> สำหรับใครที่เพิ่งมาชม Eddy Voyage365 เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว Eddy Voyage365 นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe ก็กด subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ เอจะมาพูดถึงเรื่องของการ send Hermes back to the spa ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า รอนานขนาดไหน ผลที่ออกมา มันได้คุ้มเสียหรือเปล่า มันอะไรยังไงไป เพราะว่าจากประสบการณ์เอสอย่างเงี้ย ส่งกระเป๋าไปสปามาแล้ว 2 ใบ แล้วผ่าน procedure มาแล้วทั้งหลายปีที่แล้ว แล้วก็ปัจจุบันล่าสุดที่เพิ่งได้มาก็อันนี้ไม่ได้เป็นกระเป๋าของเอสนะคะ เป็นกระเป๋าของคุณแม่สามี ซึ่ง นางใช้สมบูรณ์สมบันแล้วก็ได้มานานแล้ว ที่เคยเล่าไปนะว่ากระเป๋า เอ็ดดี้เคยได้กระเป๋ามีกระเป๋ารุ่นเนี้ย Go on Go combination เนี้ยแล้วพอดี ซื้อตอนนั้นซื้อกับซื้อวินเทจมาพูดง่ายๆซื้อมือสองมาอะไรเงี้ยแล้วไอ้นั้นนะเอ็ดซื้อมาใน condition ที่มันเน่าหนอนมากเพราะจะซื้อมาใช้โยนใช้โยนจริง แต่ว่าคือตอนนั้นสภาพมันแย่จริงก็เลยจะส่งเข้าไปสปาจริงๆอ่ะส่งเข้าไปสปาเพื่อมี 2 จุดผ่านสปาของ Hermes มาอย่างเงี้ยมันก็จะ confirm แล้วว่ากระเป๋าอยู่เป็นของแท้ใช่ไหมเพราะว่าเอสซื้อมือสองก็คือซื้อจาก third party เราก็ไม่รู้ไงเพราะว่า มันไม่มีใครบอกได้อะไรเงี้ยไม่มีใครการันตีได้แม้แต่ตัวเซลล์เขายังไม่บอกกันเลยอะไรเงี้ยก็เลยส่งเข้าสปาถ้าส่งเข้าสปาแล้วสปาเขาผ่านสปา process มามีใบเสร็จออกมา อันเนี้ยคือแท้แน่นอน100%ก็คือส่งไปเช็คว่าแท้หรือปลอมพูดง่ายๆแล้วก็ส่งเพื่อเข้าไป clean up แต่ใบนั้นอะใบเนี้ยที่โดนขโมยไป ใช้เวลา 8 เดือน แล้ว result ที่มันออกมาเอ็ดถ่ายรูปไว้ชัดเจน มันไม่ได้ต่างมากอย่างเงี้ยคือเราออกมาจริงๆแล้วอะพนักงานที่ Hermes ที่ช็อปอะเขาก็จะถ่ายรูปไว้ละเอียดเลยนะ แล้วก็ส่งไป แล้วพอ result ออกมาอย่างเงี้ย ตอนนั้นราคาจำไม่ได้ว่าเขาคิดราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนว่าเอ็ด complain ไงว่าเฮ้ยเธอฉันรอ 8 เดือนแล้วผลที่ออกมาคือแบบว่ามันเหมือนไม่ได้ผ่านสปามาเหมือนเขาแค่แบบเอาน้ำยาแบบน้ำยาทาหนัง น้ำยาเคลือบเงาอะทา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 ให้มันดูเงาขึ้น แต่ว่าไม่ได้ผ่านการทรีทเมนต์อะไรแล้วรอนานมาก เราก็เลย complain หนักเลยตอนนั้นนะก็คือว่ากับเซลล์ตรงๆอะตอนนั้นเอ็ดยังไม่มีเซลล์ประจำที่ Hermes นะ ก็บอกว่าเธอมันไม่มีความต่างกันเลย ฉันดูเหมือนว่า กระเป๋ามันไม่ได้ผ่านการทรีทเมนต์อะไรขึ้นมาเลย นางก็เลย ตอนนั้นเอ็ดไม่แน่ใจว่าเขาลด 50%หรือ free of charge ขนาดนั้นเลย เพราะเราด่าแรงมากเราบอกเฮ้ยกูรอ 8 เดือน แล้วผลที่ออกมามันไม่ได้มีความเปลี่ยนคือมันรอนานอะ่ะเออแล้วแบบพอออกมาเอ็ดก็เลยตั้งปณิธานไว้ว่าจะไม่ส่งกระเป๋าเข้าสปาอีก แต่ว่าพอดีใบเนี้ยมันเป็นของแม่สามีอะ เปิดเลยละกันก็คือตอนไปอย่างเงี้ยเราเอากระเป๋าไปเปล่าๆเลยนะ แล้วก็ได้เขาให้ dust bag คือพอออกมาใบเนี้ยรอประมาณ6เดือน 6 เดือนกว่าอะไรเงี้ยก็ได้ dust bag ใบใหม่ออกมาด้วย หอมหอมหอมมาก แต่ว่ามันเป็นกลิ่นแม่สามีนะกับกระเป๋าพอได้รับการ treat แล้วเงี้ยกระเป๋าวินเทจ กลิ่นมันไม่ได้เหมือนกระเป๋า Hermes ใบใหม่เหมือนอันเนี้ย อันนี้มันจะคนละกลิ่นกันอะ ไม่รู้เขาใช้น้ำยาเดียวกันหรือเปล่าอะไรยังไง แต่ว่ากระเป๋า กลิ่นก็เป็นกลิ่นวินเทจกลิ่นคุณแม่สามีกูกลิ่นห้องคุณแม่สามีเหมือนเดิมน้ำหอมคุณแม่สามีอะไรเงี้ย แต่ใบเนี้ยออกมาเอ็ดประทับใจมาก เพราะใบเนี้ยมันเป็นหนังบล็อกซึ่ง SA หลาย ๆ คนอะเวลาเอ็ดอะใครที่ติดตามเอ็ดมาจะรู้ว่าเอ็ดอะใช้ใบนี้ไปเที่ยวไปเดินทางค่อนข้างบ่อย แล้ว ไอตัวมุมอย่างเงี้ยเนื่องจากกระเป๋าเนี้ยมันมีความแบบ50 ปีแล้วอะใบเนี้ยมันเก่ามากแล้วก็มุมเนี่ยถลอกเปิกเปิกเป็นสีขาวหมดเลย แต่เนี้ยคือเขาทำมาคือแบบ มันเงาขึ้นมากแล้วมันมีความแบบ patina มันมีความวินเทจมีความเก่า มีความขลังที่สวยดูดิอยู่ดูในกล้องเอาเองละกันมันเงาขนาดมันเล่นแสงขนาดไหนอะ ค่า clean สปา มันประมาณ 290 กว่ายูโร ประมาณ 300 ยูโรประมาณ10,000อะแต่เอ็ดว่าเขาทำแบบเขาทำงานเขาทำออกมาดีมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้สปาที่เมืองไทยสปากระเป๋าไม่ถูกนะเว้ย อย่างถ้าเป็นรอยนิดนึงอะบางทีเขาคิดจุดละ 3,000 4,000 5,000 แล้วแต่จุด แต่นี่คือเขาแบบดูขอบ เขาทำให้ใหม่หมดเลยอะคือเราเห็นความแตกต่างเลย เพราะว่าจริง ๆ แล้วว่าเอ็ดอะแอบไปนี่นิดนึงตรงที่เอ็ดไม่ได้ถ่ายรูปกระเป๋าชัดๆ ก่อนที่กระเป๋าอะ มันเข้าสปา แต่เดี๋ยวจะลง before after ให้ดูแล้วกันว่า เอ้ยก่อนเข้าสปามันเป็นยังไง แต่เอ็ดเห็นในรูปถ่ายที่เวลาเอ็ดไปเดินทางท่องเที่ยวที่ใช้เขาอะคือมุมมันถลอกมากแล้วก็ไอตัวหนังกระเป๋าเงี้ยมันไม่ได้เงาสวยขนาดเนี้ยคือหนังบล็อกเป็นหนังที่ประสบการณ์การใช้กระเป๋า Hermes มานะ ไปเข้าช็อป Hermes ก็เหอะ ที่ไปฟาบวกแล้วเคยซื้อถือรุ่นนี้ไปอ่ะคือ SA เขาจะแบบคือฟาบวกเนี้ยทุกคนก็จะถือแต่รุ่นแบบปังๆจระเข้แต่พอเราถือรุ่นแบบ 50 ปีเข้าไปแล้วเขาบอกว่า you have a nice bag คือแบบถ้า you ถือรุ่นใหม่ๆไปอ่ะเขาไม่เคยชมไม่เคยมีใครทักกระเป๋า you เลยแต่ถ้าถืออย่างนี้เข้าไปอ่ะเขาจะทักเขาบอกว่าเออ it need a retouch นะบอกว่าเออถ้าได้รับการ retouch จากสปาของเขาอ่ะมันจะดูดีกว่านี้เยอะเลยอะไรเงี้ยและเอ็ดก็เหมือน skeptic ไงเพราะเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับไอตัว Go on Go ที่แบบส่งไปแล้วแบบรอนานมากแล้วเขาชาร์จแพงมากรู้สึกใบนั้นเขาแบบต้องแบบประมาณ 6 ปีแล้วอะแล้วเขาชาร์จแบบ double อะแล้วผลที่ออกมามันเหี้ยมากเรารู้สึกว่าสปากระเป๋าที่เมืองไทยเก่งกว่าสปากระเป๋าของ Hermes เยอะเมืองไทยเอ็มีสปาประจำใช่ไหมชื่อว่า Airy Bag Spa อย่างเงี้ยเวลามีกระเป๋า Chanel มีรองเท้ามีอะไรอย่างเงี้ยเอสจะส่งไปที่นั่นทุกอันเลยแล้วแบบ เหมือนคุณอ้นเจ้าของ Airy อย่างเงี้ยเขาดูแลเอสดีมาก พอส่งไปเอสจะถ่ายรูป before after ตลอดอะไรเงี้ยพอออกมาผลออกมาอย่างเงี้ยมันดีอ่ะมันเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนอ่ะเอ็ดก็เลยแบบมีอะไรก็จะส่งให้แต่ที่สปาไทยละไม่ส่งให้ Hermes ละแต่ว่าพอดีใบเนี้ยผู้สีเพราะว่าหลายครั้งที่คุณแม่แบบถือเข้าไปแล้วเซลล์เขาก็convince sales เขาบอกว่าเอ้ยลองส่งเข้าสปาดูเพราะว่าหนังบล็อกอย่างเงี้ยมันเป็นหนังที่First of all มันเป็นหนังเก่าแก่ที่สุดของ Hermes แล้ว Hermes อ่ะเขารู้ในการแล้วเขารู้วิธีในการ treat กระเป๋าของเขาแล้วก็หนังชนิดเนี้ยเขาบอกว่าหนังชนิดเนี้ยทุกครั้งที่ได้ออกจากสปาของ Hermes นะจะมีแต่คนชมอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยเราก็เลยคิดแล้วคิดอีกแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ไงมันเป็นกระเป๋าของแม่ด้วยสามีเขาบอกก็ลองส่งเข้า Hermes ดูอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เขาประเมินราคาเขาจะบอกราคามาก่อนนะว่าแบบเอ้ยราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็พอเขาบอกราคามาเราก็เออราคามันก็ไม่ได้แพงไงรู้สึกว่าเท่าที่เอ็ดดูอย่างเงี้ยHermes เขาจะไม่ทำสปากระเป๋าด้านในแต่เอ็ดรู้สึกว่าข้างในเขาก็clean up ให้สะอาดสะอ้านเลยนะเอาดีๆ เนี่ยดูจากกล้องดิคือมันเงางามทั้งใบสวยงามคือพอเปิดมาแล้วเราบอกอุ้ยเซอร์ไพรส์มากอะไรเงี้ยเพราะว่าตรง handle อะตอนแรกเอ็ดจำได้เลยว่าพอเอ็ดถือแบบเวลาตอนที่เอ็ดเอาไปใช้อย่างเงี้ยเอ็ดใช้ของแบบสมบุกสมบันมากแล้วเอ็ดใส่ของเยอะมากแล้วมันถลอกปอกเปิดมันเหมือนจะมีรอยขาดหมดหมดแล้วอะแล้วเขาแบบคือ detail เล็กเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเขา fix ให้หมดเลยอย่างเงี้ยแล้วดูตัวหนังความเงาของหนังดิแกมันสวยมากเขา touch up ให้ดีมากมันรู้แหละมันเป็นกระเป๋าวินเทจมันมีรอย scratch ที่แบบหนักๆอะไรเงี้ยแต่เธอเข้าใจบ้างว่ากระเป๋าใบเนี้ยมัน50 ปีอะแล้วมันได้ออกมาแบบโหเอ็ดแบบโหนี่มันโคตรสวยเลยอะ you ดูกระเป๋าแบบรุ่นใหม่ๆกับรุ่นแบบหนังบล็อกแบบ50 ปีกับอันเนี้ยอันนี้คือ stamp W ใหม่ล่าสุดนะร้านเนี้ย50 ปีอะ you เห็นความตะโกนความเก๋ปะคือไอ้ใบเนี้ยไอ้ใบวินเทจเนี่ยมันตะโกนความแบบอีดอก คือโคตรสวยอะ เนี่ย ใบนี้จะเป็นใบที่ฉันแบบจะเก็บแบบเป็นสมบัติไปแบบจนในนี่เลยอะเพราะฉันรู้สึกว่ามันสวยมากแล้วมันสีมันคือมันเป็นสีแดงที่แบบแดงที่ถูกต้องมันเป็นแดงบอกโดที่สวยมากเธอแล้วแบบเนี่ยมุมเมิมเขาทำแบบ เนี่ยดูในกล้องดิเขาทำแบบสวยเราประทับใจมากเลยอะในราคาที่เราจ่ายไปเรารู้สึกว่าแบบ สมกับการรอคอย กลิ่นก็คือเป็นกลิ่นห้องนอนแม่สามีเลยอะ กลิ่นเหมือนเดิมเลยเขาเอาไปแล้วเขา treat แบบกระเป๋าดีมากทุกแบบทุกหลายๆแบบไอ้ตรง sangle ตรงนี้ก็เหมือนกันคือตอนแรกคือสภาพมันเยินมันมีความ crack แบบน่าเกลียดมากแล้วอะเนี่ยเขาทำจนแบบอยู่ดูจากกล้องละกันอะไรเงี้ย เขาทำจนมันสวยอะแต่มันก็ยังไม่ได้สวยว่ามันเป็นกระเป๋าคนอื่นแต่พอออกมาก็คือเป็นกระเป๋าของเราของคุณแม่ที่เอสจำได้เลยมันมีรอย scratch อย่างเงี้ย เนี่ยที่เรายังเห็นอยู่ว่ามันเป็นกระเป๋าเราแต่ว่ามันเป็นกระเป๋าเราที่แบบ in better version อะเราประทับใจมากดูดิเลยต้องมาทำวิดีโออวยให้เลยว่าแบบเฮ้ยครั้งนี้เราประทับใจจริงๆในการทำ Hermesspa เนี่ยก็ถ้า เท่าที่เรารู้มาเนี่ยกระเป๋า Hermes ถ้าอยู่ไปทำสีหรือไปทำสปาข้างนอกและอยู่ส่งกลับไป Hermes เขาจะไม่ได้รับทำอีกแล้วอันนี้เราไม่รู้แต่เราไม่แน่ใจแต่เราคิดว่าไม่น่าจะจริงเพราะว่า ถ้ามันเป็นกระเป๋า Hermes ที่ Hermes ผลิตมาแม้ว่ายูจะส่งไป Touch Up Spa ที่อื่นแล้วยูมีปัญหายูเข้าไปเอ็ดคิดว่า Hermes น่าจะรับในความคิดของเรานะเราอันนี้เคยได้ยินบล็อกเกอร์คนอื่นเล่าแต่เราไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริง ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะถาม SA น้อง SA Hermes แล้วเดี๋ยวจะ confirm ให้อีกทีหนึ่งว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่ว่าหูใบนี้ส่งออกมาแล้วแบบเรา happy มากดูดิโคตรสวยเลยอะ สวยมากสวยสัตว์รัสเซียอลังการงานสร้างมากต้องแบบเห็นป่ะ ดูเทียบสองใบดิอีโกออนโกดูแบบดูไอ้นี่ไปเลยอะดูแบบ หนังบล็อกเนี่ย มันเหมือนกระดังเงาลนไฟอะเธอยิ่งแก่ยิ่งสวยอีดอกตายไปเลยอะว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่กำลังคิดว่าเอ้ยจะส่งกระเป๋าไป touch up ที่ Hermes ดีหรือเปล่าก็ถ้าอยู่เจอช่างที่โชคดีอยู่จะได้แบบ เหมือนกระเป๋าใบใหม่ออกมาเลยใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage365 ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตอนนี้ขอขายนิดนึงที่ช่อง Eddy Voyage365 เรามี Membership Perk แล้วนะครับสิทธิพิเศษก็จริงๆแล้วทุกคนก็จะได้ดูวิดีโอเหมือนกันแหละแต่ว่าอาจจะมีการไลฟ์สำหรับmember only อาจจะมีการ ออนไลน์บางวิดีโอให้สำหรับ member ดูก่อนอะไรเงี้ยแค่นั้นแล้วก็จะมีเวลาคอมเมนต์ใต้วิดีโออย่างเงี้ยจะมี รูปแบบรูปพิเศษให้ด้วยอะไรเงี้ยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย